จะได้เห็นแบบแบบเมื่อกี้นี่ ตัวนี้ พี่ดิ <laughs> เออ แล่นขึ้นมาหาอยู่เทิงพี่พี่น้องที่จริงเพิ่นอยู่ข้างล่างเพิ่นเด้ ไปทั่วสวนนี่ดี สมก็ว่าเป็นเจ้าพ่อ หางเพิ่นเริ่มจางไปหน่อยหนึงแล้วพี่น้อง เท่าท้องหูแบ่งก็ยังมาน้ำก้นเขาอยู่ กินน้ำกันได้ตัวนี้บ่ดื้อแน่นั้น ตุยนุยบ่ดื้อแน่นั้นตุยนุย เท่าท้องมาพี่ อันนี้ เจ้าเท่าท้องหูแบ่งก็ยังนำเข้ามาอยู่ ที่กิ่งเพิ่นอยู่โซนลานด่างเพิ่นเลยพี่น้องทั้งสองตัวเพิ่น สงสัยบ่มีคนเอาอาหารให้ก็เลยแล่นขึ้นมา ตัวนี้มานั่งกินดีๆดู ไปหากัดเขา ดื้อโพด ก็จะพา กันมาย่างเด่นผู้เฒ่า สะอ่อนสะอ่อนใบไม้กำลังงาม ป่านย่างอยู่ในดินแดน อีกแห่งหนึ่งนะพี่น้อง ตั้งทั้งที่สถานที่ที่เฮามาย่างเด่น ออกมาอยู่เกือบแทบจะตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยบ่ดื้อ ตุ้ยนุ้ยดื้อโพดพี่น้อง ออกมาย่างเด่นแทบทุกมื้อพี่น้องผม แต่ว่าแต่ละมื้อมันก็ให้ความสุขแตกต่างกันไปเนาะ ช่วงนี้ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง สะอ่อน สะอ่อนความงามของธรรมชาติครับ